ไอ้การ booster วัคซีนหรือว่าการ booster อะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางครั้งเนี่ยความคิดของเราเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็การปล่อยวางเป็นเรื่องสำคัญวัคซีน booster เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องงานอย่างเดียวนะคะมันเป็นเรื่องชีวิตด้วยคนเราในการใช้ชีวิตปกติเนี่ยมันมี2มุมเสมอกายกับใจถ้าเป็นชีวิตการทำงานเนี่ยถ้าทางกายในการทำงานก็คือกระบวนการ process แผนการปฏิบัติงานโปรโตคอลต่างๆเราจะทำยังไงอ่ะให้กายหรือว่า process การทำงานหรือกระบวนการทำงานวิธีการทำงานทำยังไงก็ได้ให้มันลดความเสี่ยงมากที่สุดอันนี้คือวัคซีนก็คือภูมิคุ้มกันถูกไหมคะลดความเสี่ยงเพื่อให้เกิดความผิดพลาดน้อยที่สุดแต่ถามว่าถ้าเราทำงานเนี่ยไม่ผิดเลยเป็นไปได้ไหมคะคนที่ทำแล้วไม่ผิดเลยคือคนที่ไม่ทำอะไรเลยตัวเราก็เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเราเองอะเราไม่ออกกำลังเราไม่ดูแลตัวเองกินเหล้าสูบบุหรี่ไอ้นั่นก็กลัวไอ้นี่ก็กลัวถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยคือมันก็จะทำให้ร่างกายเราอะร่างกายเราก็เราจะไม่แข็งแรงอะค่ะและการที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงมันก็ไม่มีอะไรนอกจากการออกกำลังอะเคไม่อยากออกก็ได้แต่อย่าเทเข้าไปในสิ่งที่ไม่ดีอะหรือว่าอะไรที่มันไม่มีประโยชน์อะนี่คือเรื่องของ physical ที่เราเห็นได้พอมาอีกฝั่งนึงอะทางด้านใจอะถ้าเป็นคนปกติทางด้านใจมันก็คือพูดง่ายว่ารักษาใจให้ดีอะบางคนอาจจะไปปฏิบัติธรรมบางคนอาจจะไปหาทางที่แบบเป็นเหมือนกับ entertain ตัวเองหางานอดิเรกทำพวกนี้คือเรื่องผ่อนคลายอะทำให้ใจอะมันสบายพอใจมันสบายมันก็จะ balance กับกายที่มันสบายแล้วเราก็จะมีความสุขอยู่ณตรงนั้นน่ะเราไม่ต้องคิดหรอกว่า เดี๋ยวเราทำงานหาเงินให้ได้เยอะก่อนแล้วค่อยมีความสุขหรือเราค่อยมีบ้านมีรถแล้วค่อยมีความสุขมันรู้อีกทีตอนนั้น60พอจะมีความสุขมันก็ไปเที่ยวไม่ได้แล้วอะถูกไหมเพราะฉะนั้นคนเราต้องหาวิธี balance เองที่พอย้อนกลับมาเรื่องงานมุมใจของเรื่องงานก็คือเนี่ย mindset กับ attitude ซึ่งมันก็ตรงกับที่ดร.บิ๊กพูดเมื่อเช้านะคะเปลี่ยนสิ่งที่ยากที่สุดคือเปลี่ยนวิธีคิดอะเปลี่ยนยากที่สุดคือ N-1 ก็คือคนที่รองจากเราลงไปไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ในห้องนี้นะคะถ้าจากพี่ลงไปก็คือระดับผู้ช่วยสายงานจากผู้ช่วยลงไปก็คือผอ.ผอ.ลงไปก็คือหัวหน้าส่วนตรงนี้แหละคือจุดที่เปลี่ยนยากที่สุดแล้วถ้าเปลี่ยนได้เนี่ยมันก็จะดีแล้วมันก็จะลงไปถึงข้างล่างไงสมมติคนที่กลัวทุกอย่างในโลกนี้ไม่กล้าทำอะไรเลยเพราะกลัวจะผิดกลัวจะขาดทุนกลัวจะนั่นกลัวจะนี่เนี่ยเราต้องเปลี่ยนให้เขากล้าบ้างอ่ะก็ต้องชี้ให้เขาเห็นว่าเอ้ยสิ่งที่เขากลัวเนี่ยเขากลัวอะไรกลัวอะไรก็แก้ตรงนั้นแล้วถ้าคุณกลัวมากคุณก็ศึกษามากหน่อยว่าคุณจะลดความเสี่ยงยังไงแต่ถามว่าคนกลัวมากกับคนกลัวน้อยเนี่ยคนกลัวน้อยเนี่ยโอกาสที่มันจะ challenge มันก็มีเยอะถูกไหมแต่กลัวน้อยความเสี่ยงก็มีเยอะถูกไหมเพราะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะคนกลัวมากกลัวน้อยต้อง balance ความเสี่ยงทั้งนั้นไงและอีกอย่างหนึ่งพอมาถึงเรื่อง mindset กับเรื่อง attitude เนี่ย mindset นี่ก็เรื่องหนึ่งนะคะทัศนคตินี่โอ้โหบางคนชั่วชีวิตยังเปลี่ยนไม่ได้อะปัจจุบันเนี่ยมันยิ่ง communication ยากเพราะว่าเราไม่เจอกันอะ เราเห็นหน้ากันแต่ทางจอแถมไม่เปิดหน้าอีกซึ่งมันยิ่งทำให้การทำงานของเรานี่มัน มันยากอะยากขึ้นไปอีกนะคะเพราะฉะนั้น communication เนี่ยเป็นเรื่องที่ฝากทุกคนแล้วกันมันคือลึกๆแล้วเนี่ยพี่ก็เชื่อว่ามันเรียนรู้ได้นะขออย่างเดียวคือจริงใจหลักๆเลยเนี่ยปีนี้สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยทั้งหมดเนี่ย5เรื่องนะคะสร้าง value added ให้กับธุรกิจเดิมอะค่ะเราทำกันมาตลอดอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นขนเงินเนี่ยที่เราพยายามจะไป CCC เนี่ยก็เพื่อจะสร้าง value added การที่เราได้มันก็ทำให้เราเพิ่มประสบการณ์เหมือนระยองเนี่ยจะเป็น D-Day เลยนะหรือแค่เดือน2เดือนก็รู้ว่าเราเข้าไป operate แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่ลึกๆนะคะเชื่อว่าเราน่าจะทำได้ดีคือ KTBGS เนี่ยนะคะจากที่ทำงานที่นี่มา10กว่าปีอะไม่รู้อะ operation เนี่ยเป็นอะไรที่พิเศษนะคะจะบ่นจะอะไรยังไงพอถึงเวลาเคาะเวลาทำงานเนี่ยก็เห็นทำได้ทุกครั้งเลยคือมั่นใจใน operation ของที่นี่ว่ายังไงก็ทำได้วันนี้เรายังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แต่ถ้าเห็นเทรนด์เนี่ยเราจะรู้ว่าเทรนด์เนี่ย ทุกเบอร์เนี่ยรายได้ลงหมดนะในธุรกิจนี้ลงหมดเลยแต่เรายังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่ loan กับ call center เนี่ยนะอย่าง loan call center ก็พยายามจะขยายงานไปแบงก์อื่นที่ไม่ใช่แบงก์กรุงไทยก็ต้องบริหารต้นทุนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องต่อรองระหว่างสิ่งที่แบงก์ request กับสิ่งที่เราให้ได้เพราะว่าต้นทุนมันก็ต้นทุนเราแต่แบงก์เองเขาก็ขึ้นค่าบริการให้เราในบางส่วนอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องที่สุดท้ายมันก็ต้อง balance ระหว่างแม่กับลูกนะคะปีนี้เราก็มีเป้าขยายงานพปค่อนข้างเยอะก็ต้องขอบคุณทั้งการตลาดเนี่ยแล้วก็ทุกทีมในของพปคือตอนนี้ก็ต้องอาศัยว่าทีมพปนี่แหละก็ต้องเป็นหัวหอกในการหางานใหม่แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่ทุกข์นะมันก็คือการสร้างสมดุลนะคะมันไม่มี operation ที่ไหนกับเซลล์จะไม่ทะเลาะกันนะเห็นไหมถ้า balance ได้มันก็โอเคมันก็จบอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นไอการไม่ถูกใจกันทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องที่2เนี่ยเพิ่มรายได้ใหม่จากการสร้างโมเดลธุรกิจปี65เนี่ยเราจะได้งานใหม่จากแบงค์เนี่ย3งานงานแรกเนี่ยคืองานศูนย์ฝึกอบรมคืองานเดิมแต่บวกงานซ่อมแซมปรับปรุงอาคารเข้ามาด้วยพูดง่ายๆว่าเรารับผิดชอบการซ่อมแซมปรับปรุงอาคารที่ศูนย์ฝึกอบรมเนี่ยแทนธนาคารพูดง่ายๆเป็นการขยายขอบเขตอะค่ะงานที่2เนี่ยเป็นงานเขาเรียกงาน FM ซึ่งปีนี้เราได้มา 11 สัญญาเป็นการบริหารสัญญา MA คือพูดง่ายๆบำรุงรักษาล่วงหน้าไม่ว่าจะเป็นลิฟต์ระบบไฟฟ้าสำรองหรือระบบอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นระบบประกอบอาคารขนาดใหญ่ของนานาสุขุมวิทแล้วก็ตึกอีก10กว่าตึกในกรุงเทพเนี่ยเราได้สัญญานี้งานที่3เนี่ยเราได้งาน ถ้าเกิดของแบงค์เขาเรียกซ่อมได้เราทำตัวเป็นผู้รับเหมาให้กับธนาคารสำหรับงานที่มีมูลค่าต่ำกว่า 500,000 พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดสาขาไหนจะต้องปรับปรุงผนังแอร์เสียหรืออะไรพังที่เป็นส่วนประกอบอาคารเนี่ยถ้าต่ำกว่า 500,000 เนี่ยเราจะเข้าไปให้บริการโดยปีนี้เราจะเริ่ม1 เมษายนแล้วเราก็ให้บริการเฉพาะกรุงเทพก่อนปีนี้เราทำได้ดีงานนี้จะขยายไปทั่วประเทศอันนี้คือ วัดอนาคตบริษัทเหมือนกันนะคะพูดง่ายๆมันเป็นธุรกิจใหม่เลยนะคะใหม่เลยของบริษัทเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างทีมใหม่นี่ก็เป็นเหตุผลที่เราต้องรับ engineer อีกหลายอัตราเราจะต้องรับทีมช่างบางครั้งเนี่ยเราต้องเอาคนที่อยู่ในธุรกิจนั้นๆนะคะเข้ามาทำเราต้องยอมรับว่างานบางงานเนี่ยเราไม่มีประสบการณ์อะแล้วมันเป็นงานเฉพาะถ้าเกิดว่าเราจะเลือกให้มันทำได้ดีเราก็เลือก professional มาทำงานก็ต้องแลกกับความเสี่ยงในเรื่องบางเรื่องถูกไหมคะมันก็เหมือน high risk high return อะแต่เราต้องบริหารจัดการความเสี่ยงดีๆนะเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึง margin อะ margin งานรับเหมาก่อสร้างเนี่ยยังไงมันก็ดีกว่าถูกไหมคะแต่สิ่งที่เราต้องระวังคือเรื่องทุจริตบางครั้งอะค่ะงานใหม่อะกลัวไหมกลัวแต่ถ้าเราไม่รับ loan collection เราไม่รับ data entry มาตั้งแต่ตอนหลายปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหวันนี้คงเครียดกว่านี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างในจากนี้ไปต้องบอกว่ามันคงไม่มีอะไรเหมือนเดิมอะค่ะข้อ 3 จะเป็นสนับสนุนการใช้บริการระหว่างกันในกลุ่มธุรกิจคือพูดง่ายๆว่าใช้บริการระหว่างกันในกลุ่มเราคือกลุ่มสนับสนุนเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็พูดง่ายๆว่าให้ช่วยกันใช้ซึ่งกันและกันนะคะเราใช้ AXA KTC ใช้เราเราใช้ KTC ใช้ KTAM อย่างเงี้ยค่ะในกลุ่มเดียวกันในกลุ่ม KTB ก็ช่วยกันใช้พูดง่ายๆ